ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมานั่งรถกินลมชมวิวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณนครเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชมมาไปกับบ่าวสมบัติเลยครับท่านผู้ชมครับ ปี 2553 กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ คืนนี้เราก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมบัติพาท่านผู้ชมมานั่งรถกินลมชมวิว ชมเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมเมืองบึงกาฬของเรานะครับท่านผู้ชม รถลาก็เยอะ พอสมควรนะครับท่านผู้ชมในช่วงปีใหม่นี้ โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬนี้เป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจค่อนข้างจะดี ก็เลยทำให้รถลานี้ก็เยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นไฟแดงสี่แยกไฟแดงอันอำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม คงติดไฟแดงสักแป๊บหนึ่งก็คงจะไปได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้สบายสบายครับท่านผู้ชม วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับท่านผู้ชม ขอให้ปีใหม่ปี 2564 นี้มีแต่ความดีๆเข้ามาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ รวมทั้งแฟนคลับของบ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติขออวยพรในคลิปนี้ให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังและแฟนคลับของบ่าวสมบัติจงมีแต่ความสุขความเจริญในปี 2564 นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองภายในตัวเมืองอำเภอบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬของเรานะครับท่านผู้ชม ก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับสำหรับอำเภอเมืองบึงกาฬเราตอนนี้ขยับขยาย แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองก็ตามมาหลังจากที่เป็นจังหวัดมา ซ้ำหนำซ้ำตอนนี้ก็ยังจะมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงไป เมืองนอกเมืองนาปากซันอีกนะครับ โอ้ เจริญรุ่งเรืองใหญ่เลยครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็เลยพาท่านผู้ชมมานั่งกินลมชมวิวชมตัวเมืองบึงกาฬให้ท่านผู้ชมได้ชม เป็นบางพื้นที่บางแห่งนะครับ บางพื้นที่บางแห่งบางตรอกบางซอยท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้เห็นได้ชมกันก็เลยพาท่านผู้ชมมานั่งลมกินลมชมวิวกันให้ครบให้จบเลยครับวันนี้ครับท่านผู้ชม ชัยโยชัยโยชัยโยพวกเราชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริงใจ ขอให้ปีใหม่นี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้ดั่งใจนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติก็ตั้งใจอยากจะร่ำจะรวยนะครับ <laughs> อยากจะมีเงินมีทองเยอะๆ ไม่รู้ถูกรางวัลที่ 1 มั่งนะครับท่านผู้ชม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาทำความสนุกสนานเบิกบานก่อนสิ้นปี 2563 นะครับ ต้อนรับปีใหม่กันนะครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมบัติขี่รถอ้อมวงเวียนหอกระจายข่าว เพิ่งจะมาถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เพิ่งจะมาถึงเมืองบึงกาฬนะครับ วันนี้ขี่รถอ้อมหอกระจายข่าวอำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม อันนี้ก็บ่าวสมบัติมาถึงบึงกาฬแล้วครับท่านผู้ชม นั่งรถกินลมชมวิวไปกับบ่าวสมบัตินะครับท่านผู้ชม ไม่พูดมากเลยครับ วันนี้ที่จะพูดน้อยๆ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศสองข้างทางไปนะครับ ตัวเมืองบึงกาฬของเรานะครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมบัติมีความสุขมากๆ เลยนะครับ จะสิ้นปี 2563 ซึ่งเป็นปีที่ไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่ ซื้อหวยก็ไม่ค่อยถูกเลยครับท่านผู้ชมครับ ปีหน้าก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 บ้างเถอะนะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันปีหน้านะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ບ່າວສົມບັດด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ บ๊ายบาย ปี 2563 ครับท่านผู้ชม ไปพบกันปีหน้าครับ ปี 2564 นะครับท่านผู้ชมครับ